ครับ สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็บางทีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่า จะเอาลูกห้าหุนดีหรือว่าห้าครึ่งดีนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่า น้ำหนักมือมันมีผล เพราะฉะนั้นขนาดลูกก็มีผลครับ ถ้าลูกค้า มือเบา เอาลูกเล็ก มือหนัก เอาลูกใหญ่นะครับ มือหนักมือเบาก็คือเขย่าแรงเขย่าเบา ทีนี้ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันดีกว่าครับ นี่นะครับ ตั้งเรียงแถว แต่พอเวลาลูกค้าไปเล่นจริง ตั้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องตั้งอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือน้ำหนักมือเบา อันนี้คือน้ำหนักมือแรงนะครับ ลูกกระทำมาแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองแบบจริงๆให้ดูเลย ผมจะลองขนาดห้าหุนให้ดูก่อน นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักมือจะใช้ประมาณนี้สำหรับลูกห้าหุน ส่วนห้าครึ่ง จะต้องเพิ่มแรงมือไปครับ นี่นะครับห้าครึ่งตัวนี้สี่ร้อยนะครับ ตรวจทุบไม่เจอ ถ้าถนัดห้าครึ่งใช้ห้าครึ่งครับ นี่นะครับ อันนี้คือผมเริ่มโยนแรงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สิบเอ็ด จะมาเรื่อยๆครับ วิธีการเขย่าลูก สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ คู่จะมาเรื่อยๆนะครับ วิธีการนี้ได้เฉพาะลูกคู่อย่างเดียวนะครับ ลูกอื่นไม่ได้นะครับ นี่นะครับ โยนลอยๆครับ คู่ก็จะมานะครับ แต่ว่าต้องเป็นลูกคู่เท่านั้นนะครับ ถ้าลูกอย่างอื่นจะไม่ไปนะครับ เห็นไหมครับ คู่จะเป็นคู่ สิบเอ็ด มา แต่ถ้าเป็นลูกห้าหุนตัวใส นี่นะครับ ขนาดผมเช็คให้นะ นี่นะครับ ต่างกันนิดนึงครับ ห้าหุนครึ่งกับห้าหุนนะครับ การโยนจะต่างกันครับ อันนี้ผมออกแรงนิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ สี่ สี่ สาม สิบเอ็ด คู่เอี่ยว คู่ห้า ผมจะโยนเบากว่าเยอะเลยครับ ยิ่งเป็นลูกเล็กๆผมก็จะโยนเบากว่านะครับ นี่นะครับ เพราะว่าลูกพวกนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โยนต้องโยนอย่างนี้นะครับ นะครับ วิธีการเขย่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกไม่ได้ทำโยนมามันจะไม่ออกครับ มันจะตายไปเลยครับ ลูกมันจะตายต่ำไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ คู่จะมาตลอดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้กล้าทำให้ดูเพราะว่าลูกทำมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สิบเอ็ด มา มาตลอดนะครับ ลูกคู่ นี่นะครับจะเป็นตัวนี้ห้าครึ่งโยนครับ เห็นไหมครับผมต้องเพิ่มน้ำหนักมือขึ้นไปครับ นี่นะครับ เพราะน้ำหนักมือมันจะมีผลต่อการออกของลูกนะครับโอเคตัวนี้ก็คือจะเป็นลูกคู่สิบเอ็ดนะครับห้าหุนกับห้าหุนครึ่งขนาดสี่ร้อยลูกใสนะครับตัวนี้แม่เหล็กจะไม่ติดนะครับตรวจทุบไม่เจอนะครับ แล้วก็แต่ว่าอันนี้ก็คือจะบอกตรงว่าอันนี้จะยังไม่ได้คัดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตัวราคาอื่นนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นออกดีครับยอดนิยมเหมือนกันนะครับ ถ้ายังไงก็สนใจลองไปดูสักชุดสองชุดก็ได้นะครับ สอบถามโปรโมชั่นก็นี่เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็ถ้าในไลน์ก็มีช่างอยู่หลายคนนะครับก็แล้วแต่ครับว่าจะเจอช่างคนไหนนะครับถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรก็บอกได้นะครับ นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสี่ร้อยนะครับลูกใสห้าหุนแก่ขึ้นคู่สิบเอ็ดไฮโลนะครับ นี่นะครับ สนใจไงก็ทักเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ